สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการควงไม้กระทากันนะครับ เรามาเริ่ม จากการมีไม้กระทาหนึ่งอันนะครับตามโรงเรียนทั่วๆไปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เริ่มแรกกับเราจะ มาวัดสมดุลของน้ำหนักของไม้กระทากันนะครับวิธีการวัดนะครับเราเอามือซ้ายนะครับวางอย่างนี้นะครับ เราหา หาความเท่ากันของน้ำหนักนะครับ อย่างนี้นะครับ เมื่อเราได้นะครับ ก็จะประมาณ อย่างนี้นะฮะอันนี้ใช้มือขวานะครับเริ่มจับไปที่ ตรงที่น้ำหนักฝั่งนี้นะครับตรงชิดนะครับดูตามภาพนะครับ ตรงนี้นะครับทีนี้ผมจะเริ่มควง นะครับชื่อควงชื่อชื่อวิธีการในการควงนะครับเป็นเรียกว่าการควงนิ่มนะครับ เราจะมาดูช้าๆกันนะครับ เริ่มจากเราคว่ำมือด้านนี้นะครับที่เราจับไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหมุนไปเรื่อยๆครับ จน มือขวาเราแบนะครับแบอย่างนี้เลยนะครับเราใช้มือซ้ายวางไว้บนนี้นะครับ แล้วก็ชนชนด้านบนเนี่ยครับแล้วเรารับไปที่ หางของมันครับแล้วเราหยุดอยู่อยู่ที่เดิมครับ อันนี้คือหนึ่งรอบนะครับแล้วเราก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ชนนะครับ นะครับ อันนี้เริ่มจากช้าๆนะครับ เพื่อเป็นการ ถนอมข้อมือเรานะครับเราก็จะเริ่มจากช้าๆไปก่อนนะครับ นะครับในตำรานี้ก็จะควงด้านนี้นะครับควงไปทางขวานะครับ หลายๆที่อาจจะควงทางซ้ายบ้างขวาบ้างแต่ว่าแบบที่ผมใช้นะครับ ควงทางขวานะครับ ควงแบบนี้เรียกว่า ควงนิ่มนะครับเราควงด้านหน้านะครับ อันนี้เริ่มค่อยๆเริ่มอย่างนี้ก่อนนะครับอย่างนี้จะเริ่มอย่างนี้ประมาณ นานอยู่นะครับกว่าจะกว่าจะเริ่มเร็วได้เพราะว่า กว่าข้อมือจะเข้าที่เข้าทางนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มคล่องแล้ว นะครับ มันสามารถสปีดได้ ตามที่เราต้องการเลยครับ แบบนี้แบบนิ่มนะครับ ถ้าเป็นแบบแข็งเนี่ยมันจะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นอีกอีกด้านหนึ่งควงอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบแข็งโดยการที่ เอามือขวานะครับจับตรงนี้นะครับ ด้านหน้านะครับปกติอย่างนี้นะครับอันนี้ด้านนี้เราจะหมุนไปทางนี้นะครับ เอาหัวกดลงครับ แล้วจับหาง ซ้ายจับหางนะครับ เอาหัว ทิ่มลงอย่างนี้ครับแล้วก็จับอย่างนี้ครับ นี่ครับแล้วก็มาเริ่มใหม่นะครับเริ่มเป็นท่าแรก จับหางครับ ซ้ายจับหาง ขวาจับหัวครับ อย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆ เราเริ่มเร็วขึ้น ก็จะเป็นทางแข็ง อันนี้อันนี้เรามาดูแบบสปีดเร็วขึ้นนะครับในทางแข็งนะครับ ประมาณนี้ครับ ข้อดีของการควงนิ่มนะครับ ควงนิ่มคือ จะทำให้เราควงได้เร็วตามที่เราต้องการมากเลยครับแล้วเราจะไปต่อท่าอื่นได้ง่ายนะครับ แต่ข้อดีของ ทางแข็งคือเริ่มการเริ่มควงเนี่ยมันจะควงง่ายครับเพราะมันจะมีรายละเอียดไม่เยอะมาก นะครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่าง ระหว่างควงนิ่มกับควงแข็งนะครับดูควงนิ่มก่อนนะครับ อ่ะอันนี้มาดูควงทางทางแข็งนะครับ อีกครั้งนะครับ ก็ลองไปฝึกตามนี้ดูนะครับลองไปฝึกดูนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองนะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม